เดี๋ยวผมจะ ทดลอง ดี ไอ วาย นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปืนยิง ปืนยิงซิลิโคน นะครับ จะเป็นแบบนี้ เรียกว่าปืนยิงซิลิโคนนะครับ ลักษณะการใช้งานเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับ นี่ก็คือเป็นปืนยิงซิลิโคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา ดี ไอ วาย เป็น เครื่องมือในการอัดแท่งถ่าน นะครับ เมื่อผมได้ตัวนี้มาแล้ว นะครับ ก็ทำการถอดออกก่อน นะครับ ผมไปเจอกระบอกสแตนเลสขนาดนิ้วสองมา แต่ผมลองดูแล้วมัน ตรงหน้าแปลนตรงนี้นะครับ หน้าแปลนตรงนี้มันมันเข้ารูกระบอกไม่ได้ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องเจียให้มันเข้ารูกระบอกได้แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ให้มันเข้ารูกระบอกได้อย่างนี้ครับ เราก็ได้ อุปกรณ์การอัดแล้วนะครับ จากนั้น อันนี้ผมไปไปเจอมาผมก็ ใช้ตัวนี้ประกอบก่อน